นาโนชิปครับ เมื่อนาโนชิปได้รวมตัวกับโครโมโซมของมนุษย์ จะทำให้เกิดการเร่งการพัฒนาศักยภาพของทุกๆด้าน อย่างสูงที่สุด เมื่อนาโนชิปได้ดูดซึมเข้าไปกับโครโมโซมของมนุษย์แล้ว จะทำปฏิกิริยาทางเคมีกับยีน ก่อให้เกิดสายพันธุกรรมใหม่ที่มีความสมบูรณ์กว่า สายพันธุกรรมของมนุษย์ต้นแบบอีกเป็นพันๆเท่าครับ และนอกจากนั้น ยังมีความสามารถซ่อมแซมเซลล์ตัวเองได้ ซึ่งหมายความว่า เซลล์จะไม่มีวันตาย และนี่คือวิวัฒนาการสูงสุดของมนุษย์ ฮีโร่ ต้นแบบสายพันธุ์ใหม่ของมนุษย์ ที่มีความสมบูรณ์สูงสุดเหนือกว่ามนุษย์ทั้งหมด
สิ่งมีชีวิตครึ่งมนุษย์ครึ่งหุ่นยนต์อย่างนั้นเหรอ ดรคงเดชคะ คุณกำลังดัดแปลงพันธุกรรมมนุษย์ คุณรู้ใช่ไหม ในการผสมพันธุกรรมจะทำให้เกิดทั้งยีนเด่นและยีนด้อย ต่อให้คุณเร่งปฏิกิริยาแค่ไหน คุณก็ไม่สามารถที่จะลบยีนด้อยให้ออกไปได้ เพราะนั่นมันเป็นหลักธรรมชาติ ที่ทำให้มนุษย์มีทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อน ทำให้มนุษย์มีความสมดุล แล้วฮีโร่ของคุณล่ะ
ถ้าโครโมโซมของมนุษย์ต้นแบบมียีนด้อยยังไง ฮีโร่ก็มีจุดอ่อนอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วถ้ามนุษย์ต้นแบบเป็นโรคหัวใจ ฮีโร่ของคุณ ก็จะมีจุดอ่อนอยู่ที่หัวใจอย่างนั้นเหรอ
และระบบสำรองชีวภาพ ก็จะทำงานสูบฉีดเลือดแทนหัวใจ และ ระบบซ่อมแซมตนเอง ก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนหัวใจมนุษย์ ให้เป็นหัวใจกล และหัวใจเดิมนั้น ก็จะเป็นอวัยวะแปลกปลอม ซึ่งจะไม่มีความหมายเลย
แต่ถ้าไม่มีหัวใจ ก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป
จากผลของการประชุมเพื่อตัดสินโครงการวิจัยมนุษย์สายพันธุ์ฮีโร่ ผมขอมติที่ประชุมด้วยครับ
ผม ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยแห่งนิวเอเชีย ขอออกเสียงให้โครงการนี้ ไม่ผ่านครับ
ตัวแทนจากรัฐสภาแห่งนิวเอเชีย ขอออกเสียงให้ไม่ผ่านครับ
ตัวแทนคณะกรรมการมนุษยชนแห่งนิวเอเชียขอออกเสียงให้ไม่ผ่านค่ะ
ตัวแทนแห่งแพทยสมาคมแห่งนิวเอเชีย ออกเสียง ไม่ผ่าน
ผมในฐานะผู้อำนวยการสถาบันจักรกลศาสตร์แห่งนิวเอเชีย ขอประกาศยกเลิกโครงการวิจัยมนุษย์สายพันธุ์ฮีโร่ เพราะฉะนั้น ข้อมูลทุกอย่าง ต้องถูกทำลายทิ้งทันที และห้ามไม่ให้ผู้ใดให้การสนับสนุน งานวิจัยอันเป็นภัยนี้เด็ดขาด
แต่ผมขอคัดค้าน
ที่ประชุมมีมติไปแล้ว
มติบ้าบออะไรผมไม่สนผมไม่ยอมรับ พวกคุณไม่รู้เหรอไอ้โปรเจกต์ฮีโร่นี่เป็นโปรเจกต์ที่วิเศษขนาดไหน
คุณนั่นแหละที่ไม่เข้าใจดรคงเดช คุณไม่ได้สร้างสิ่งที่วิเศษอะไรเลย แต่คุณกำลังก่อหายนะให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์
ฮีโร่คืออมตะ ไม่ใช่หายนะ ฮีโร่จะเอาชนะทุกอย่างได้ทุกสงครามทุกภัยพิบัติฮีโร่คือเครื่องจักรที่ไม่มีวันตาย
ผิดแล้วดรคงเดช ยังไงก็ตาม มนุษย์ ไม่ใช่หุ่นยนต์ และมนุษย์ ก็ไม่ใช่ฮีโร่
สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะ